คือติดคุกติดตารางมาเรียบร้อยแล้วนะข้อหาข่มขืนนี่แหละพอออกมาปั๊บไม่กี่วันข่มขืนลูกตัวเองอีกแล้ว
อืม
โอ้ชีวิตทำไมเป็นอย่างนี้ตำรวจก็เลยไปจับครับตำรวจภูธรประจันตคามก็เลยคุมตัวนายเฉลิมชัยขอสงวนนามสกุลก็แล้วกันมาสอบสวนแจ้งข้อหาหลังจากอดีตเมียของเขา ไปแจ้งความว่าก่อเหตุข่มขืนลูกสาววัยสิบสามปีที่เป็นลูกที่เกิดจากตัวเองนั่นแหละ อดีตภรรยาให้ข้อมูลว่าเมื่อปีห้าสามเฉลิมชัยถูกศาลสั่งจำคุกยี่สิบห้าปีข้อหาข่มขืนอนาจารถูกคุมขังในเรือนจำสิบปีเก้าเดือน นี่ติดคุกมาสิบปีเก้าเดือนนะนะเพิ่งพ้นโทษมาสามสิบสิงหาคมออกจากคุกมาได้สามวันกลับไปอยู่ในบ้านพักที่อำเภอประจันตคามที่ปราจีนบุรีแล้วก่อเหตุข่มขืนลูกในไส้อีกอ่ะ
อืม
ดูฮะ แกก็ยอมรับสารภาพเลยว่าทำจริง วันนั้นมันกินเหล้ามาเมาไม่มีอารมณ์เลิกข่มขืนลูกสาว สำเร็จความใคร่ไปครั้งหนึ่ง
อืม
บอกหน้าตาเฉยอย่างเงี้ยลูกตัวเองแท้ๆตำรวจก็แจ้งข้อหาครับกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาตนเองเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามและเป็นการกระทำแก่ผู้สืบสันดาน เข้าใจได้ว่าติดคุกสิบปีคงไม่เคยเจอลูกอะเนาะ
อืม
ลูกตอนนั้นคงยังแบเบาะอยู่อะ
ค่ะ
สามขวบอะถ้าสิบปีเนาะตอนนี้ลูกสิบสามอะ
อืม เออ
อืม
นี่ติดติด ติดคุกมาสิบปีเก้าโอ้เกือบสิบเอ็ดปีนะคุณ
ทำไมกล้าทำกับลูกตัวเอง
อืม
โอ้ย
ได้เนาะ อืม
อืม
ข่าวช่องแปดครบเครื่องเคียงข้าง